เพื่อไปวันนี้จะมาแนะนำนะครับ เป็นร้านที่หลบซ่อนอยู่ในซอยเล็กๆครับ จะเป็นอย่างไรนั้นต้องติดตาม แต่ได้ข่าวว่าเวลามาเนี่ยรอคิวหน่อยนะจ๊ะ ก่อนจะไปคุยกับเจ้าของร้านนะคุณผู้ชมร้านนี้เมนูเยอะมาก แล้วก็เขียนอยู่บนกำแพงไม่มีให้ดูบนโต๊ะนะ เวลามานั่งคุณก็ดูจากกำแพงเอาเห็นไหมก๋วยเตี๋ยวต้มยำลูกชิ้นปลาหมูสับซี่โครงหมูต้มยำข้าวสี่สิบห้ายำหมูตุ๋นราดข้าว เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเจ้าของร้านนะฮะป้าน้อยของเราครับไปเลย นี่ไงนะฮะป้าน้อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาร้านนี้มีระเบียบอย่างหนึ่งคือต้องเรียกว่าป้าใช่ไหม
ต้องเรียกป้า
ห้ามเรียก
เจ๊
ห้ามเรียกเจ๊เรียกเจ๊ไม่ทำให้กิน
ถ้าเรียกป้านี่เร็วมาก
นะ เมื่อกี้ผมแนะนำไปก่อนว่ามีหูเมนูบนกำแพง อันนี้เขียนเองหมดป่ะฮะ
เขียนเองค่ะคิดคิดเองเขียนกันเอง
เขียนเองหมด เคยนับไหมว่าร้านมีเมนูกี่เมนู
ตอนแรกก็ไม่ไม่คิดเหมือนกันนะว่ามันจะมากมายขนาดนี้ค่ะ
เออ
บางเด็กบางกลุ่มเนี่ยมากันสิบคนอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเกิดเขาจะกินเส้นอย่างเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะจะมีเด็กที่จะกินข้าวด้วยอะไรอย่างเงี้ยป้าก็เลยคิดว่าในร้านเราเนี่ยควรจะทำข้าวอะไรให้เด็กๆกินได้บ้าง
อ่า ครับ
ก็คิดค้นเมนูขึ้นมาคือลองทำชิมดูก่อน
อืม อ๋อ
แล้วก็เป็นเมนูแนะนำหลากหลายมาก
จนไปไปมาๆนี่จำได้ไม่มีกี่เมนูแล้ว
คือบางทีมองไปเฮ้ยเพิ่มมาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคิดตัวเองเหมือนกันว่าเพิ่มมาตั้งแต่ตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยนับใช่ไหมฮะ
ไม่เคยนับค่ะไม่เคยนับ
ไม่เคยนับเลยแต่ดูๆแล้วคุณผู้ชมเมนูเยอะมากนะแล้วทำไมเมนูไปปะที่กำแพงหมด
ก็คิดว่าถ้าเกิดว่าเราถ่ายเป็นโปสเตอร์ออกมาเงี้ย
อ่า
ก็คือต้องส่งให้ทุกคนนะคะ
อ๋อ
เราก็เลยเขียนทั้งสองข้างไปเลยดีกว่าไหมคุณเข้ามาคุณอยากได้อะไรคุณก็มองซ้ายมองขวาเอาละกัน
ขายมากี่ปีนะฮะ
สิบกว่าปีแล้วค่ะ
สิบกว่าปีที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมมันมีข้อสงสัยอันหนึ่งคืออะไรรู้ไหมร้านทั้งหมดเนี่ยเมนูเยอะแบบเนี้ยทำคนเดียวทำได้ไงอ่ะ
ด้วยด้วยรักในอาชีพแล้วก็รักพวกเด็กๆรักลูกค้าที่เข้ามาทาน
อ่า
มันก็เลยเป็นแรงอัดฉีดให้กับเรา active ให้กับเรา
อืม มาดูเรื่องเส้นที่นี่มีเส้นกี่เส้นฮะ
สิบเส้นค่ะ
สิบเส้น
ค่ะถ้าถ้าเกิดว่าเส้น basic เกินไปมันก็ไม่ใช่ป้าน้อยสิคะเพราะฉะนั้นป้าน้อยก็เลยมีความรู้สึกว่าเส้นอะไรที่เรามาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวได้
อืม อืม
เราน่าจะเอามาทำค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยก็มี
สุโขทัยนี่คือต้องเป็นถั่วฝักยาว
อ่า
แล้วผักโรยเนี่ยจะเป็นผักชีกับต้นหอมผักชีใบเลื่อยนี่คือเราขาดไม่ได้เลย
อ่า ขาดไม่ได้เลยแล้วเห็นบอกว่าไม่ใส่หมูแดง
ค่ะค่ะ ไม่ใส่หมูแดงเพราะว่าหมูแดงเนี่ยมันเป็นทั่วๆไปเลย
อ่า เราเปลี่ยนเป็น
หมูตุ๋น
หมูตุ๋นเนี่ยคุณผู้ชม
ซี่โครงหมูตุ๋นแล้วหมูตุ๋นของเราเนี่ยมันเป็นหมูตุ๋นที่แบบว่าเออเลาะเลาะได้เลยอะค่ะ
เมนูอะไรคนสั่งเยอะสุดครับ
ขนมจีนต้มยำ
เออ
ที่ร้านเนี้ยแม่นำเนี่ยสองปีแล้วนะคะที่ที่ที่เราทำมาซึ่งไฮนี่ที่จริงอะเขาต้องเอาไปยำกันใช่ไหมแต่ป้าเอามาทำขนมจีนต้มยำจะเป็นน้ำตกน้ำใสหรือจะเป็นต้มยำได้หมด
อ่า อืมอืม แล้วมีพล่าด้วยเหรอ
ค่ะ
พล่าหมูสับ
จะเป็นเหมือนลาบก็คือใส่หอมแดงอะไรต่ออะไรใช่ไหมแต่ป้าจะไม่ใส่หอมแดงคือป้าใส่ผักโรยในร้านที่เรามีอยู่
นะ อ่าฮะแล้วมีอะไรที่เป็น signature ของเราทำเองไหมพวกน้ำจิ้มน้ำจิ้มเราเราทำเองไหมฮะพริกเผาเราทำเอง
พริกเผาค่ะ พริกเผาเราทำเอง
ทำเองอีกนี่ผมถามจริงเตรียมคนเดียวเลยเหรอ
ค่ะ เตรียมคนเดียวค่ะทำคนเดียวค่ะ
โอ้โหสุดยอดนะคุณผู้ชมจะต้องตื่นกี่โมงอะนะถึงจะต้องเตรียมอาหารพวกนี้ให้เสร็จพร้อมขายกี่โมงนะฮะ
ตื่นมาก็ประมาณตีห้ากว่าๆ
เหรอแล้วเสร็จหมดกี่โมง
เพราะว่าตอน เก้าโมงครึ่ง
เก้าโมงครึ่งคือเปิดขายแล้ว
ค่ะ แก๊สนี่คือทุกอย่างหลังบ้านนี่ในครัวนี่นะคือแก๊สนี่ตอนเช้าปุ๊บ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 
ดูสิใครจะเอาโซบะเนี่ยมาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเงี้ยใช่ไหมเนี่ยข้าวอย่างเงี้ยเราไปร้านไหนก็เจอแต่ข้าวกะเพราข้าวหมูกระเทียมนี่เป็นพร่า ดูมีหมูตุ๋นแล้วก็มีลาบ ขนมจีนต้มยำผมชิมข้าวก่อนแล้วกันเนาะแล้วก็เนี่ยวันนี้ผมนอกจากมาถ่ายนะก็ตั้งใจมาแนะนำเนี่ยเห็นไหม ใช้แล้วทิ้งได้เลยเหมาะกับเขามากเพราะเขาทำคนเดียวหรือว่าร้านไหนเนี่ยที่แบบลูกน้องไม่มีหรืออะไรเงี้ยนะลองเปลี่ยนมาใช้พวกนี้ดูนะครับใช้แล้วทิ้งเลยสบายครับ อืมตัวปลาก็เปรี้ยวนำอันนี้ก็เป็นข้าวนะซี่โครงหมูตุ๋น โอ้ยอันนี้อร่อยอ่ะซี่โครงนี่เปื่อยนะรสชาติจัดจ้านเผ็ดกำลังดีแล้วก็มีสามรสอยู่ในตัวมีรถเบนซ์รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถเก๋ง <laughs> ไม่ใช่เนี่ยดูสิขายเราโซบะมาทำน้ำตกเขาบอกแกบอกว่าร้านแกเนี่ย ซี่โครงเนี่ยนะเนี่ยเหมือนที่ผมบอก ว้าว ขนมจีนต้มยำมั่งโอ้ยดูสรรสร้างจริงเลยซูดเลยเดือ ขอบอกเลยแปลกใหม่แปลกใหม่สำหรับผมนะผมไม่เคยกินขนมจีนต้มยำอ่ะ มันจะมีความเปรี้ยวในเส้นนิดนิดหนึ่งนะ อันนี้ถ้าพูดเป็นภาษาแบบว่าพวกนักชิมว่า recommend ร้านอยู่ที่
ค่ะ ซอยนราธิวาสสิบห้าระหว่างนราธิวาสสิบสามร้านจะอยู่ก้นซอยสะดวกก็มอเตอร์ไซค์
อ่า ครับ จริงๆร้านเนี่ยนะครับเข้าได้ทั้งสองทางนราธิวาสสิบสามแล้วก็นราธิวาสสิบห้าแต่ผมแนะนำเป็นมอเตอร์ไซค์หรือว่าเดินออกกำลังกายมาก็ได้นะครับวันนี้ผมก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับมอบเป็นสัญลักษณ์แห่งความอร่อยว่าเรามาเยี่ยมแล้วนะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นยังมีชามฟักทองจาก อี พี พี ใช้สะดวกสะอาดไม่ต้องล้างเหมาะกับร้านป้าน้อยมากอย่าลืมแวะมาชิมนะครับก๋วยเตี๋ยวป้าน้อยคนเดียวทำได้ทุกอย่าง
ขอบคุณค่ะ
ร่วมสนับสนุนโดยบริษัทไพศาลพูนทรัพย์ระยองหนึ่งเก้าเก้าเก้าจำกัดรับผลิตซองน้ำแข็งทุกขนาดและอุปกรณ์ทำน้ำแข็งทุกชนิด